โอเค ครับผมก็กราบสวัสดีกันในเชื้อสายดาวอังคารด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับพี่สองคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะครับในช่องเฮียสองสล็อตซิ่งนะครับช่องหลักของพี่สองนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สองทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกให้เพื่อนรับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนนะก็อย่างที่พี่สองบอกนะครับผมคำเตือนมีบอกอยู่หมดแล้วนะเพื่อนนะคราวนี้อยู่กันหน้าเกม Fortune OX นะครับผมหรือว่าวัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะเพื่อนนะโชคเลือดนะครับผมก็เป็นเกมประจำนะผมของประเทศเราเลยนะผมวัวแห่งโชคลาภเพื่อนๆ <laughs> วัวเต็มประเทศ <laughs> ไอ้เหี้ยทำอยู่ทำต่อทำคุยอะไรครับผม ไว้จะทุนเบาที่31 บาทด้วยนะทุนน้อยอีกแล้วนะผมตามสไตล์ก้าวไกลแล้วผม31อย่าลืมไปเลือกกันนะเพื่อน <laughs> ไม่ได้โปรโมทนะครับผมของไม่ได้สั่งของมันมาเองเพื่อนไปต่อนะครับผม เริ่มมาเลยดีกว่าเดี๋ยวเฮียก่อนที่เฮียจะโดนนะครับ ถ้าโดนไปก็อย่าลืมไปช่วยเฮียด้วยนะถ้าเฮียโดนขังอยู่เพื่อนอย่าลืมไปช่วยเฮียด้วยนะครับผม ตามไปช่วยเฮียหน่อยแล้วกันเพื่อนอย่าปล่อยให้เฮียร้อยนวล ใครที่มีใจก็อย่าลืมไปช่วยเฮียหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยเฮียไปไหนวะไม่ลงคลิปเลยนะผมกูนู่นอยู่รัฐสภาครับเพื่อนโดนขังอยู่10 วัน
666
<laughs> ไอ้เหี้ยข้อหานะผมข้อหาอะไรไม่รู้นึกไว้ก่อน นึกไม่ออก มาดิน้องส้มน้องส้มอาริกาโตะน้องส้มอาริกาโตะไม่มาเพื่อน ไปต่อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเฮียขออนุญาตปรับเสียงเพลงกันนึง เพลงดังไปหน่อยนะ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ยินเสียงเฮียนะครับ
太秀了！
ใครเคยฟังเพลงใน TikTok มั่ง one two three four five three two one four five <laughs> คือแบบเพลงแม่งปั่นจัดกูฟังแล้วกูยังงงไงมันแต่งได้ยังไงก่อน
太秀了！
จัดไปครับผมอันนี้ โอ้โหนี่ใกล้เลือกตั้งเข้ามานะ
牛财旺盛。
นี่เล่นตอน4 โมงอ่ะนะ เกมมัวนี่เกมมัวต้องช่วงเย็นๆเท่านั้นเพื่อน ช่วงเย็นกับช่วงแบบเที่ยงหลังเที่ยงคืนเนี่ย4 ทุ่มมันได้อยู่นะ แต่ก็ใครที่จำเวลาไม่ได้ก็ดูในกลุ่มแล้วกันนะครับผมเฮียจะแจ้งเกมเปอร์เซ็นต์ให้นะ
钻。
แล้วก็อย่าลืมตามช่วงเวลาแตกกันด้วยนะผมลองไปหยอดดูแต่นะผมใช้คำว่าลองหยอดนะไม่ใช่ว่ามึงเอาทุนไป10,000แล้วไปใส่ตั้มตั้มตั้มแล้วก็ไม่แตกแล้วก็โทษกูไม่เอานะเมื่อนะแล้วใครที่ให้เฮียปั้นให้นะผมก็ใจเย็นรอสักครู่แล้วคนที่ให้เฮียปั้นแล้วนะผมก็ไปโชว์ในกลุ่มด้วยเวนไม่ใช่ว่าหายเงียบมันหมด หายเงียบจริงไม่รู้เป็นโรคอะไรกันนะเรียบร้อยมาแล้วผมมา โหกว่าจะเข้าได้แต่ละบาทแต่ละ2 บาท3 บาท แต่สังเกตนะใครที่ดูเฮียเล่นนะ คือการเข้า bet แต่ละครั้งเนี่ยเฮียก็จะปรับ bet กระโดด bet เป็นเรื่องปกติเลยนะครับโอเคสวยงามพระรามแปดตอนนี้มาเต็มๆโอเค เอาเรื่อง ไปเด้100 บาทนะครับผมขออนุญาตปรับ bet ขึ้นหน่อยแล้วกันเพื่อนนะ ไปที่ bet ละ10แล้วกันขออนุญาตเปิด auto ใส่ไปเลยครับตั้มตั้ม ตั้มตั้มมาเด็ตั้มตั้มโอ้ย ตั้มอีกทีนึง โบะเฮ้ย2 ทีแล้ว2 ทีติดที่มันแดกเราไอเวนงัว โอ้โห เฮ้ย ไม่เข้าเลยเหรอ เรียบร้อยลิ้วไปแล้วลิ้ว ลิ้วไอ้เฮียเอ้ยลิ้วเลย โอ้โห เหลือ3 บาทเลยเพื่อน เต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยครับผมเหลือ3 บาทขออนุญาตเบลบาทแล้วกันนะใจเย็นปั้นก่อน ปิดเทอร์โบแล้วไม่ไหว โอ้โหแล้วดูเหลือบาทสุดท้ายเพื่อนๆนะ จะได้หรือเปล่าเนี่ยจะรอดหรือจะร่วง ไปโดดโดดโดดไปเถอะ มาดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยรอดตายแล้วโกงความตายแล้วเพื่อนโกงความตายบอกแล้วว่าเฮียสายโกงความตายครับผมมา ไปดิ เดี๋ยว bet 10ต่อยัดแม่งอีกทีหนึ่งมาดิครับผมสวยๆไปดิพระราม8พระราม9เลยเพื่อนดอกนี้ ไปดิ100 บาทลุ้นมันไหมเดือดไหมกูบอกแล้วมันเดือดจัดเกมวัวเนี่ย ไปดิไปดิ ถ้าเฮียพูดเร็วไปหรือว่าเฮียไงก็ขออภัยด้วยนะดีเฮียอินกับเกมอยู่นะปกติเฮียเล่นเนี่ยเฮียก็ไม่ค่อยมาให้ใครดูอย่างนี้หรอกไอ้เฮียมีตั้งแต่มาเริ่มทำคลิปนี่แหละคนเลยคนแบบว่าเฮียเลยต้องมาพากด้วยแล้วก็เล่นด้วยเฮียก็เลยแบบไม่ค่อยแบบนี่เท่าไหร่แต่เฮียจะเล่นไปเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเฮียแบบว่าหันหน้าผิดหรือว่ายังไงก็เพื่อนๆก็อย่าโกรธเฮียนะเพราะว่าเฮียเล่นจริงจังนะครับผมกูจริงจังไอ้เฮียเงินกูเนี่ยกูเติมไปนะ เงินอะไรอะไรกูไม่ได้ขอตังใครหามาด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจเล่นสล็อตก็กูก็ต้องเล่นวนไปโอเคสวยงามดอกนี้ 2,000 บาทเรียบร้อยผมมาแล้ว เต็มเครื่องเกมเครื่องพี่งัว งัวแห่งความช็อกเลือด เอาเรื่องว่ะกูบอกเลยว่าสุดจริงเกมงัวเนี่ย บอกเลยผมเป็นตำนานพี่งัวนักโดดโลดพ่านนะผม 2,000 บาทกำไรมาเน้นๆมา ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นหน่อยแล้วกันเพื่อนไปที่ bet ละ50ครับผมเฮ้ย ไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่ปรับ bet หนักๆวะสัก bet ละ1,000อะไรเงี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยถ้ารู้ก็รวยแล้วนะครับเพื่อนนะถ้ารู้ก็รวยแล้วไอ้เวน โอ้โห จังหวะมันได้ ไปดิ 5,000 บาทนะผมขออนุญาตอีกหนึ่งรอบแล้วกันเผื่อมันจะมาอีกสักหนึ่งรอบ ขออนุญาตโดด bet หน่อยนะโบ๊ะ
太秀了！
ไปโบ๊ะ bet 400ไปเข้า เฮ้ย
气冲天！
โอ้โหเรียบร้อยผมเต็มเครื่องอีกแล้ว 40,000 มาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยวันนี้พี่งัวเป็นอะไรครับผมวันนี้พี่งัวกินหญ้าบ่อยเกินไปไหมนี่โอ้โหไม่บอกแหละพี่บ่าวสองแหล่งใต้เลยครับผมบอกเลยดอกนี้เต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลิกเลยดีกว่าไหมเอาอีกสักหน่อยนะโอ้โหเต็มเครื่องเลยครับผมบ่าวสอง โอเค 40,000 บาทนะเพื่อนนะเต็มเครื่องกระเบื้องแตก โอ้โห อ่ะ เอากำไร 40,000 พอเพื่อนเอา 6,000 คืนเว็บไป ถ้ามันมีปัญญาเอาไปนะนี่ คือแบบว่า เฮียแบบเล่นแบบสล็อตโหดมากนะบอกนะนี่ แต่ก็ขอโทษทีนะคนแบบว่าที่อยู่ภาคใต้ที่แบบว่าเป็นน้องๆน้องๆนะที่แบบ ชักทกนะที่แบบว่าเป็นพวกแบบว่าหัวแบบว่าโมโหนะเวลาเราแบบว่าขอโทษขอเลยล่ะขอเลยล่ะเวลากินน้ำท่อมเพลินๆนะก็อย่าไปลงคลิปมั่วซั่วว่าเฮ้ยคนใต้ใจเกินร้อยนี่เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าคนใต้อยู่จังหวัดไหนเขาก็เหมาหมดนะก็อยากให้น้องๆนะผมบอกว่าไปโพสต์ว่าคนใต้ใจดีนะไลฟ์สดคนใต้ใจดีซื้อของแล้วแถมให้ด้วยนี่ก็อยากให้เพื่อนๆนะผมนี่อยู่เป็นน้องๆที่อยู่ภาคใต้นะเด็กรุ่นใหม่ๆนี่พวกบ่าวนะลูกบ่าวนะก็ให้ แบบพูดได้แบบว่าให้เขามาเที่ยวภาคเรานะไม่ได้ว่าให้แบบว่า ไปชักทกนะแล้วก็ไปแบบเมาแล้วก็กลางว่าคนใต้ใจเกินร้อยนี่ไม่เอานี่ผันที่นะผันพลื้นี่ไม่เอาเลย ขอเลยพี่สองขอเลยนะบ่าวสองขอเลยนะ พี่สองก็เป็นคนใต้นะแต่ก็ ไม่ได้แบบว่าเป็นใต้จ๋านะครับผมก็ อยู่ใต้หลายปีนี่เป็นทหารอยู่ที่ใต้หลายปีนะครับผมแล้วก็มีเชื้อใต้ด้วยทางบ้านก็เป็นคนแบบเป็นเชื้อใต้อยู่นะครับผม แต่บอกว่าชอบบอกว่าคนใต้ใจเกินร้อยนี่แต่ก็ ผันบลื้อนี่เย็ดแม่ก็ คือมันใจเกินร้อยทุกคนแหละแต่อยากให้เพื่อนๆนะครับผมที่เป็นเนี่ยให้แบบชวนเขามาเที่ยวบ้านเราดีกว่านะครับผมมาดูทะเลบ้านเราสวยๆนะคนใต้เป็นคนใจดีอย่างเงี้ย ซื้อของแถมให้ด้วยนะก็เป็นคนใจดีนะครับผมอยากให้พูดอย่างนี้กันมากกว่า ก็ล่าสุดเฮียเลื่อนใน TikTok นะแล้วก็เจอนะครับผมคนใต้ใจเกินร้อยอย่างเดียวเลยนะครับผม เต็มเครื่องเลยนะกินน้ำต้มนี้ ก็ อยากให้พูดว่าแบบว่าประมาณว่า คนใต้แจกของนะครับผมคนใต้ชอบใจดีบ้านเราทะเลสวยอย่างเงี้ยมาดูบ้านเราดีกว่ามาเที่ยวบ้านเราเศรษฐกิจจะได้ฟุ่มเฟือยนะครับผมโอเคเพื่อนไม่ได้เฮียมาเฮียบอกก่อนนะเฮียไม่ได้สอนใครนะครับผมเฮียขอนะครับผมเฮียขอเพราะว่าเฮียเริ่มเจอนะเผื่อคนนี้เขาอัดคลิปแล้วเขามาเจอคลิปนี้ของเฮียนะครับผม ก็โอเคเพื่อนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมสนุกสนานแบบนี้นะผมดูได้ทุกวันแบบนี้3เวลา 1 ทุ่ม 5:30 1 ทุ่มครึ่งแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งนะถ้าชอบเฮีย2ก็ติดตามได้เลย สล็อตซิ่งนะครับผมถ้าใครดูแล้วสนุกดูแล้วชอบดูแล้วเป็นกำลังใจนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมนะครับเทคนิคทุนน้อยเทคนิคปาเบ็ดเทคนิคเกมงัวเกมเสือเกมอะไรก็ตามให้นึกถึงที่นี่เดียวนะครับที่เฮีย2สล็อตซิ่งไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนนะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีกันด้วยนะครับ บุยบุย